เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มือใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ อืมมาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเลยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะ หากเจ้านั้นหากัน ไอ้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียว
สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคะในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหัวข้ออะไรนั้น เรามาลุ้นกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมเล็กๆค่ะ มาฝากนักเรียนหนึ่งกิจกรรมนะคะนั่นคือกิจกรรมเล่าเรื่องจากภาพค่ะ ค่ะนักเรียนคะพร้อมหรือยังเอ่ยที่จะดูรูปภาพต่อไปนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นภาพเกี่ยวเรื่องของตลาดจำหน่ายสินค้านั่นเองนะคะ ภาพที่สองเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ มีกระดานนะคะ กระดานตัวเลขเต็มเลยค่ะ สีเขียว สีแดง สีเหลืองค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ นักเรียน ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราไปดูภาพที่สามเลยนะคะ ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไร ครูเชื่อได้ว่าภาพที่สามกับภาพที่สี่เนี่ย นักเรียนนะคะ ต้องคุ้นมากๆเลยนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูภาพที่สามกันเลยนะคะ ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ ดูเลยค่ะ ภาพอะไรคะ แน่นอนค่ะ เป็นภาพของชาวนานั่นเองนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะ คุณครูต้องขอโทษนักเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ทำนักเรียนต้องหิวข้าวค่ะ ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะ หลังจากที่เราดูภาพทั้งสี่ภาพแล้ว นักเรียนพอรู้ไหมคะว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตนะคะ เศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เรามีหัวข้อให้นักเรียนเนี่ยศึกษาอย่างมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษากันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตนะคะมีหัวข้อให้นักเรียนนะคะได้ศึกษานะคะเริ่มจากเรามารู้กันก่อนว่าทำไมนะคะทำไมเราต้องเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์กันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะมีความสำคัญนะคะกับกลุ่มบุคคลด้วยกันสามระดับนะคะนักเรียนสามระดับเลยนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าสามระดับนี้มีใครบ้างนะคะระดับที่หนึ่งค่ะนักเรียนระดับบุคคลและครัวเรือนค่ะนักเรียน ในการดำรงชีวิตประจำวันของบุคคลและครัวเรือนนะคะนักเรียนย่อมประสบปัญหากับการขาดแคลนทรัพยากรตลอดเวลาค่ะเป็นเพราะอะไรนักเรียนทราบไหมคะใช่ค่ะเป็นเพราะว่าทรัพยากรมีจำกัดนั่นเองค่ะนักเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะสามารถวางแผนการนำทรัพยากรมาใช้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนระดับที่สองนะคะระดับผู้ผลิตค่ะระดับผู้ผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนะคะนักเรียน จำเป็นต้องอาศัยค่ะจำเป็นต้องอาศัยและจำเป็นต้องมีทรัพยากรหรือมีปัจจัยการผลิตค่ะนักเรียนผู้ผลิตจะต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรเช่นกันค่ะวิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะจะช่วยให้ผู้ผลิตนะคะสามารถตัดสินใจนะคะและสามารถวางแผนในการนำทรัพยากรมาใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะสามารถตัดสินใจนะคะว่าเราจะผลิตสินค้าเป็นจำนวนมากหรือน้อยนะคะในสัดส่วนอย่างไรจึงจะนำไปลดต้นทุนการผลิตนะคะและได้ผลตอบแทนหรือกำไรจากสินค้านั้นๆเองค่ะนักเรียนค่ะระดับสุดท้ายนะคะระดับประเทศค่ะนักเรียนในระดับประเทศนี้นะคะนักเรียนคะไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่ด้อยพัฒนานะคะนักเรียนคะต่างก็ต้องประสบปัญหาเดียวกันก็คือประสบกับปัญหาของการขาดแคลนทรัพยากรค่ะนักเรียนผู้บริหารประเทศหรือรัฐบาลนะคะต้องอาศัยความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะมาช่วยให้รัฐบาลนะคะจัดกิจกรรมหรือจัดสรรทรัพยากรต่างๆค่ะให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะและช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจอื่นๆค่ะเช่นการว่างงานนะคะความยากจนค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่ะนักเรียนรัฐบาลนะคะจะนำความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ค่ะมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจนะคะในการวางแผนการบริหารประเทศนะคะแล้วก็ในการแก้ไขปัญหาด้วยความครอบคลุมค่ะนักเรียนฉะนั้นนี่คือ ความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะมีความสำคัญต่อบุคคลทุกระดับเลยนะคะค่ะนักเรียนนอกจากความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วนะคะเรามารู้ถึงประโยชน์ของการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์กันบ้างค่ะว่าประโยชน์ของวิชาเศรษฐศาสตร์นั้นมีต่อกลุ่มบุคคลใดบ้างนะคะกลุ่มหนึ่งเลยค่ะกลุ่มที่หนึ่งในฐานะผู้บริโภคนะคะในฐานะผู้บริโภควิชาเศรษฐศาสตร์นะคะจะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถจัดสรรรายได้ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะนำไปซื้อสินค้าต่างๆได้อย่างมีเหตุผลนะคะและสามารถวางแผนการบริโภค วางแผนการออมนะคะวางแผนการทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนักเรียน ในฐานะที่สองนะคะ ในฐานะของผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการนั่นเองค่ะนักเรียน ในฐานะนี้นะคะ วิชาเศรษฐศาสตร์จะไปช่วยให้ผู้ผลิตนะคะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะดำเนินธุรกิจใดใช้เทคโนโลยีผลิตสินค้าจำนวนเท่าใดนะคะ เพื่อให้ลดต้นทุนและเกิดผลกำไรสูงสุดในการผลิตสินค้านั้นๆนะคะ ค่ะและสุดท้ายนะคะนักเรียนในฐานะรัฐบาลค่ะ รัฐบาลนะคะ จะนำความรู้ทางวิชาเศรษฐศาสตร์นี่ค่ะมาช่วยให้รัฐบาลเนี่ยเข้าใจถึงสาเหตุนะคะ รวมถึง ผลของปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ และหาทางแก้ไขโดยใช้นโยบายต่างๆนะคะ นักเรียน เช่น การจัดเก็บภาษีค่ะ การลงทุนในด้านของสาธารณูปโภคนะคะ การบริหารงบประมาณนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะของการศึกษา วิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ นอกจากความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วนะคะ นักเรียนเราดูถึงนะคะ ดูถึงขอบเขตขอบข่ายของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่าวิชาเศรษฐศาสตร์ของ ค่ะนักเรียนขอบข่ายของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ นัก เศรษฐศาสตร์นะคะได้ทำการนะคะแบ่งสาขาของวิชาเศรษฐศาสตร์ไว้สองสาขาใหญ่ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราไปดูกันเลยค่ะว่าสาขาใหญ่ๆสองสาขาที่นักเศรษฐศาสตร์ได้แบ่งไว้มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเศรษฐศาสตร์จุลภาคค่ะนักเรียน เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ เป็นการศึกษาพฤติกรรมทางเศรษฐกิจระดับหน่วยย่อยนะคะ ระดับบุคคล หรือองค์กรธุรกิจค่ะ เรียกได้อีกอย่างว่าทฤษฎีราคานั่นเองค่ะ เช่นนะคะ พฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ ผู้ผลิต ราคาสินค้าเป็นต้นค่ะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะที่นักเศรษฐศาสตร์ค่ะได้แบ่งไว้ก็คือเศรษฐศาสตร์มหภาคนั่นเองค่ะนักเรียน เศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ เป็นการศึกษาพฤติกรรมทางเศรษฐกิจทั้งระบบนะคะ ในระดับส่วนรวมของประเทศนะคะ เรียกได้อีกอย่างว่าเป็นทฤษฎีรายได้ประชาชาตินั่นเองค่ะ เช่น การจ้างงานนะคะ การคลังนะคะ รายได้ประชาชาติ ภาวะเงินฝืด เงินเฟ้อ นะคะ นักเรียน อันนี้คือขอบข่ายของวิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูสิคะว่าบุคคลสำคัญที่มีความสำคัญต่อวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นท่านใดบ้าง นักเรียนพอจะพอที่จะรู้จักบุคคลเหล่านี้ไหมนะคะ ซึ่งคุณครูมีทั้งรูปภาพให้นักเรียนได้ชมกันด้วย ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าบุคคลทั้งสามท่านนี้นะคะ ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐศาสตร์นะคะ มีท่านใดบ้าง และแต่ละท่านนะคะ มีผลงานสำคัญเรื่องใดบ้างนะคะ ท่านแรกเลยค่ะนักเรียน อดัมสมิธค่ะ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ระดับสากลนะคะ นักเรียน โดยท่านได้แต่งหนังสือสำคัญหนึ่งเรื่องคือ คืออะไรคะ ใช่ค่ะ ความมั่งคั่งแห่งชาตินั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนท่านที่สองนะคะ อัลเฟรดมาเชลค่ะ อัลเฟรดมาเชลนะคะ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์จุลภาคค่ะนักเรียน ท่านได้แต่งหนังสือสำคัญหนึ่งเรื่องเช่นกันค่ะ หนังสือของท่านมีชื่อว่าหลักเศรษฐศาสตร์นะคะ ส่วนท่านที่สามคือจอห์นเมนาร์ดเคนนะคะ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มหภาคนั่นเองนะคะ โดยท่านได้แต่งหนังสือสำคัญไว้หลายเรื่องเลยนะคะ เช่น ทฤษฎีทั่วไปเกี่ยวกับการจ้างงานนะคะ หนังสือเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยและเงินตราเป็นต้นค่ะนักเรียนคะค่ะนี่คือบุคคลสำคัญนะคะที่ มีความสำคัญต่อวิชาเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยได้สร้างผลงานต่างๆไว้มากมายนะคะ ค่ะนักเรียนคะ หลังจากนี้นะคะ เมื่อเราศึกษาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณครูนะคะ ได้มีนิทานนะคะ มาฝากนักเรียนหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ส้มเก้าผลนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะ นิทานส้มเก้าผลนะคะ มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนนะคะ ไปอ่านพร้อมๆกันนะคะ แล้วให้นักเรียนคอยสังเกตนะคะว่า ส้มแต่ละผลเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันหลังที่เรา อ่านนิทานเรื่องส้มเก้าผลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราอ่านนิทานส้มเก้าผลไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะนักเรียนเห็นข้อสังเกตอะไรบ้างไหมคะ ข้อสังเกตจากนิทานนะคะ ส้มเก้าผลมีดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ ส้มเหมือนกันค่ะสองราคาโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ ผลละห้าบาทเหมือนกันนะคะสามก็คืออาจเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะสี่ต้นเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะห้าอยู่กิ่งก้านเดียวกันค่ะหกนะคะ หรืออาจจะอยู่ช่อเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะ แต่นักเรียนคะ นักเรียนลองตอบครูในใจสิคะว่า แต่ทำไมมูลค่าของส้มถึงต่างกันคะ หรือว่าเป็นเพราะเวลาและสถานที่ต่างกันนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่านิทานเรื่องนี้สอนสอนให้นะคะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้นักเรียนนะคะเข้าใจวิชาเศรษฐศาสตร์ได้อย่างไรบ้างค่ะ ค่ะนักเรียนเก่งทุกคนเลยนะคะ ทีเนี้ยหลังจากที่เราอ่านนิทานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์กันเลยว่าเราเนี่ยมีข้อสังเกตอะไรบ้างที่อ่านจากนิทานค่ะนักเรียนคะหลังจากที่เรานะคะได้อ่านนิทานส้มเก้าผลไปแล้ว และดูเกี่ยวกับเรื่องของข้อสังเกตว่านิทานส้มเก้าผลเนี่ยมีข้อสังเกตอะไรบ้างไปแล้วนะคะข่าวในวันนี้นะคะ กิจกรรมสุดท้ายเลยนะคะ คุณครูนะคะ ขอฝากนะคะ ขอฝากเลยคำถามให้กับนักเรียนสองข้อค่ะนะคะคำถามมีอยู่ว่าถ้านักเรียนเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับส้ม นักเรียนจะนำส้มผลนั้นไปทำอะไรคะคำถามข้อที่สองนะคะ นักเรียนได้รับความรู้หรือข้อคิดอะไรบ้างจากนิทานเรื่องนี้ค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างไรบ้างค่ะสองคำถามนี้นะคะ คุณครูได้ส่งให้กับนักเรียนไปในกลุ่มรายวิชาสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถตอบคำถามกลับมาในกลุ่มรายวิชาสังคมได้เลยนะคะ ใครจะทำเป็นรูปภาพประกอบมาก็ได้นะคะ คุณครูไม่ว่าค่ะ ค่ะนักเรียนคะ จากการเรียนนะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตนะคะครูหวังว่านักเรียนนะคะ จะได้รับประโยชน์นะคะ จากการเรียนเรื่องนี้นะคะ และนักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างคะ สังคมได้รับผลประโยชน์จากการเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ และถ้านักเรียนลองคิดดูสิคะว่าถ้าไม่มีวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าสังคมจะมีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลนทรัพยากรนะคะ อยู่ในระดับใดนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนวรัตน์กับการเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์กับการดำรงชีวิตนะคะ ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ แล้วเรามาดูกันสิคะว่าชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนกันในหัวข้ออะไรนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เจ้าให้ทั้งใจ ถึงฉันตา มือใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ อืม มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้า